สวัสดีจ้า มาพบกับขนมง่ายๆสไตล์วิไลนะคะ วันนี้เราจะมาทำซุปเปอร์ตีนไก่นะคะ ก็มาดูเลยเนาะว่าเราต้องเตรียมอะไรนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ ตีนไก่ ตีนไก่แล้วก็ตุ๋นไว้จนเปื่อยแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ <coughs> แบ่งนะคะ อันนี้แบ่งให้ ขาหนึ่งเนาะหรือว่าตีนหนึ่งเราแบ่งเป็น2ชิ้นนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็ ต้มจนเปื่อยแล้วเนาะหรือว่าตุ๋นจนเปื่อยแล้วนะคะ ก็มาดูเครื่องต้มยำกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมี ใบ มะกรูด กระเทียมทุบแล้วนะคะนี่ทุบแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หอมแดงเราก็ทุบแล้วนะคะ ก็ตะไคร้ทุบ ก็หัวข่าเราก็ซอยนะคะ แล้วก็จะมีพริกเนาะเราเอาพริกอันนี้พริกขี้หนูสวนกับ พริกแดงจินดานะคะมาผสมกันเนาะ เดี๋ยวเราจะนำพริกสองอย่างนี้ไปตำนะคะ อันนี้แล้วก็จะปรุงด้วย โรยด้วยผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ มะนาว อันนี้มะนาวเก็บออกมาจากต้นเนาะสดๆเลยนะคะเพื่อนๆมะนาวนี่เราก็ เวลาเราทำเสร็จแล้วเราค่อยมาปรุงกันเนาะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปต้มกันเลย เดี๋ยวเรามาต้มกันเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ตั้งน้ำไว้แล้วเนาะแต่ว่าน้ำกำลังจะร้อนเนาะ เปิดแก๊สนะคะเดี๋ยวน้ำร้อนเราก็จะเอาเครื่องต้มยำมาใส่นะคะเพื่อนๆ น้ำก็เดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเครื่องต้มยำมาใส่นะคะ ใส่ตะไคร้ค่ะตะไคร้ ใบมะกรูดนี่ก่อนที่เราจะใส่เราก็ขยี้ก่อนนะคะขยี้ จะได้หอมๆเนาะ อันนี้เราก็ ทุบแล้วนะคะไอ้ กระเทียมเนาะ หอม เราก็ต้มนะคะต้มให้เดือดเนาะเดี๋ยวเราก็จะเอาพริก ที่เราโขลกเมื่อกี้เนาะมาใส่นะคะพริก หรือใคร ไม่สะดวกก็ใส่ปรุงตอนที่เรา จะกินเลยก็ได้นะคะ ใส่ลงไป เดี๋ยวเราก็จะเอาขาไก่ เดือดให้เดือดแป๊บนึงก่อนนะคะให้ เครื่องข้าวหอมให้เครื่องข้าวหอมหอมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาตีนไก่ใส่นะคะเพราะว่าเขาเดือดเครื่องต้มยำก็หอมแล้วเนาะ ใส่นะคะใส่ลงไปเลย ปิดไฟสักแป๊บหนึ่งนะคะให้เขาเดือดเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงเนาะ ต้มซุปเปอร์เราก็ไอ้นี่แล้วนะคะเพื่อนๆเดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงกันนะคะ เขาจะใส่เกลือไปนะคะเพื่อนๆใส่เกลือ แล้วก็จะใส่คนอร์ก้อนรสไก่ไป1ก้อนนะคะ ใส่ชูรสค่ะชูรส ใส่ผงชูรส แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ เพื่อความกลมกล่อมเนาะ เราก็จะใส่นิดหน่อยนะคะไม่ต้องใส่เยอะ ใส่น้ำตาล แล้วก็ รอปรุงนะคะ นี่นะคะ ตีนไก่เราอะเนาะเราต้มเอาไว้ ให้เปื่อยนะคะต้มเอาไว้แล้วเราก็สับใส่ตู้เย็นไว้เนาะเพราะว่าถึงเวลาเราจะทำกินเราก็เอามาอุ่นนะคะ แช่ช่องฟิตไว้เนาะ สักพักนะคะ เมื่อกี้ลืมใส่น้ำปลาเนาะ ใส่น้ำปลาไปด้วยนะคะ ชิมเนาะ เกือบได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราต้มไปอีกสักพักนะคะ ตีนไก่เราจะได้เปื่อยๆเนาะ จะได้ละลายในปากนะคะเพื่อนๆ ต้มต่ออีกสักพักหนึ่ง ต้มซุปเปอร์ตีนไก่เราก็ นี่แล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลองชิมเนาะ เปื่อยแล้วแหละเนี่ย ชิมอีกรอบนึงนะคะ สดลงคอดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ผักชีฝรั่งเนาะ ใส่ผักชีฝรั่งไปเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อากาศเย็นๆเนาะสดร้อนๆนะคะโล่งคอนะคะ ก่อนที่เราจะตักใส่ถ้วยเราตักใส่ถ้วยเราก็บีบมะนาวเนาะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่เปรี้ยวนะคะใส่ เปรี้ยวตอนที่เราจะกินเลยนะคะ เดี๋ยวตักกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะ ไอ้นี่เราก็บีบมะนาวนะคะ ชอบเปรี้ยวชอบไม่เปรี้ยวก็ตามใจเลยนะคะบีบไปเลย แล้วเราก็ ตักนะคะ ตีนไก่เนาะ ถ้าเราไม่เผ็ดเราก็เอาพริกป่นมาใส่ได้นะคะ แต่นี่ก็เผ็ดแล้วแหละเนาะ เพราะว่าเขาเป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ เห็นสีเขียวๆแบบนี้เผ็ดนะคะเพื่อนๆ สดร้อนๆ โล่งคอ นี่นะคะ ซดร้อนๆนะเพื่อนๆเนาะ อากาศเย็นๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ได้แล้วเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องขนมง่ายๆสไตล์วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ